จากกรณีที่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือว่ามีชายถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บอยู่บริเวณทางขึ้นด่วนประชาชื่นเขตพื้นที่สภ.เมืองนนทบุรี หลังเดินทางไปตรวจสอบพบนายมิถุนาอายุ 47 ปีถูกทำร้ายมีเลือดออกที่บริเวณใบหน้าและที่บริเวณลำคอจึงได้ช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวมาที่สภ.เมืองนนทบุรีเพื่อเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน ซึ่งนายมิถุนาให้การว่าถูกเจ้านายที่เป็นตำรวจยศพันตำรวจโททำร้ายร่างกายขณะนั่งรถมาด้วยกันจนต้องหนีตายเปิดประตูกระโดดลงมาจากรถแล้ววิ่งหนีมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน และให้ข้อมูลว่าตนเป็นลูกน้องคนสนิทของเจ้านายซึ่งเป็นนายตำรวจมานานกว่า10 ปีก่อนหน้านี้เคยถูกทำร้ายมาแล้วหลายครั้ง วันเกิดเหตุเจ้านายชวนไปนั่งดื่มและพูดคุยกันขณะนั่งรถกลับบ้านถูกตบและทุบตีที่ศีรษะและลำคอหลายครั้งจังหวะที่รถชะลอความเร็วจึงใช้เท้าถีบประตูรถแล้วกระโดดลงวิ่งหนี โดยล่าสุดที่สภ.เมืองนนทบุรีนายมิถุนาพร้อมด้วยพันตำรวจโทอดินันท์ศรีนุเสนสารวัตรอำนวยการสน.ลุมพินีได้เข้าพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อขอถอนแจ้งความและไม่ติดใจในเรื่องที่เกิดขึ้นหลังเข้าใจผิดคิดว่าถูกเจ้านายทำร้ายซึ่งข้อเท็จจริงเกิดจากที่ตนเองเมาหนักแล้วเปิดประตูศีรษะกระแทกจนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยไม่ได้ถูกเจ้านายทำร้ายตามที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้ สาเหตุเป็นเพราะตนเมาและขาดสติส่วนบาดแผลที่เกิดขึ้นก่อนที่ตนจะลงรถและศีรษะไปกระแทกกับประตูยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องทะเลาะหรือว่าถูกเจ้านายทำร้ายร่างกายตามที่ให้ข่าวไป
มา พบ พนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองนนท์เพื่อมาขอ ถอนแจ้งความครับ ที่เมื่อคืนนี้ผมให้ ข่าวกับนักข่าวไปว่าผมถูกทำร้ายร่างกาย มันไม่ใช่ความจริงครับเพราะว่ามันเกิดจากสาเหตุที่ผมเมาและก็ขาดสติ ก่อนผมจะลงรถแล้วหัวผมไปกระแทกกับ ประตูรถ ก็เลยมีแผลนิดหน่อย แล้วก็ผมก็ขอโทษนักข่าวด้วยแล้วก็ขอโทษ ลูกพี่ด้วยที่ให้เกิดความเสียหาย ครับอยู่กับนายนายก็ช่วยเหลือผมตลอดครับ เมื่อคืนที่ผมพูดไปเพราะว่าเกิดจากการเมาขาดสติครับ
ด้วยความมึนเมาครับ
ด้วยความมึนเมาใช่ครับถูกต้องครับ
คือมีอะไรก็ช่วยเหลืออยู่ตลอด
ใช่ครับเพราะนายแกดีมากครับ
ก็คือแบบไม่ว่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมา
ไม่มีครับไม่มีครับผมยืนยันนะครับไม่มีครับกราบขอโทษ เจ้านายด้วยครับเมื่อคืนผมไม่มีสติและเมาด้วยครับ ขอโทษครับขอโทษสื่อด้วยครับผมครับ